นิทานพระจันโทออกธุดงค์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อว่าพระจันโทท่านเป็นพระที่มีความเพียรพยายามมุ่งมั่นในศีลธรรมและปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดท่านชอบธุดงค์ไปยังป่าเขาสูงเพื่อฝึกฝนจิตใจและหลีกหนีจากความวุ่นวายของโลก วันหนึ่งพระจันโทเดินทางธุดงค์ไปยังป่าภูเขาสูงท่านเดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพบกระท่อมร้างกลางป่าท่านตัดสินใจพักอาศัยในกระท่อมนั้น การใช้ชีวิตในป่า พระจันโทใช้ชีวิตในป่าอย่างเรียบง่ายท่านตื่นเช้าขึ้นมาทำสมาธิ นั่งภาวนาเก็บผักผลไม้ในป่ามาฉันท่านใช้ชีวิตอย่างสงบสุขรู้สึกสบายใจ และปลอดโปร่งห่างไกลจากกิเลสและความทุกข์ การเผชิญกับสัตว์ป่า วันหนึ่งขณะที่พระจันโทกำลังนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ทันใดนั้นเสือโคร่งตัวหนึ่งก็โผล่มาเสือโคร่งตัวนั้นคำรามด้วยความโกรธท่าทางดุร้าย พระจันโทตกใจกลัว แต่ท่านพยายามตั้งสติและไม่แสดงท่าทีหวาดกลัวท่านนั่งนิ่งๆมองดูเสือโคร่งด้วยความสงบ เสือโคร่งจ้องมองพระจันโทอยู่ด้วยท่าดุร้าย แต่แล้วมันก็หันหลังแล้วเดินจากไปพระจันโทโล่งใจที่เสือโคร่งไม่ทำร้ายท่านท่านคิดว่าคงเป็นเพราะความสงบและความเมตตาที่ท่านได้แผ่เมตตาในใจของท่านจึงทำให้เสือโคร่ง เวลากลางคืนของการอยู่ป่า ในค่ำคืนท่านจะนั่งสมาธิด้วยความมืดที่ปกคลุมผืนป่ามีเพียงเสียงลมคอยพัดพาความหนาวเย็นเบาๆมาทำให้ท่านมีจิตใจที่สงบมั่นคงเป็นนออย่างมาก การพบเจอชาวป่า อีกวันหนึ่งพระจันโทได้พบกับชาวป่ากลุ่มหนึ่งชาวป่ากลุ่มนั้นอาศัยอยู่ในป่ามานานพวกเขารู้จักธรรมชาติเป็นอย่างดีพระจันโทได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวป่าจากพวกเขาท่านได้เรียนรู้วิธีการหาอาหารเก็บสมุนไพรและใช้ชีวิตอย่างกลมกลืนกับธรรมชาติ การกลับมาสู่โลกภายนอก หลังจากที่พระจันโทธุดงค์อยู่ในป่าเป็นเวลานานท่านตัดสินใจกลับมาสู่โลกภายนอกท่านนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากป่ามาสอนศิษย์ของท่านท่านสอนให้พวกเขารู้จักความเรียบง่ายความสงบและความเมตตา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ชีวิตที่เรียบง่ายและสงบสุขนั้นดีกว่าชีวิตที่วุ่นวาย ความสงบและความเมตตาสามารถเอาชนะความโกรธและความเกลียดชังได้ ธรรมชาติมีสิ่งสอนให้เรามากมาย นิทานเรื่องพระจันโทออกธุดงค์สะท้อนแง่คิดดีๆ เกี่ยวกับชีวิตดังนี้ ความสงบสุขที่แท้จริงอยู่ที่ใจ พระจันโทใช้ชีวิตเรียบง่ายในป่าท่ามกลางธรรมชาติห่างไกล จากความวุ่นวายสิ่งนี้ทำให้ท่านพบกับความสงบสุขที่แท้จริง